เอาละครับ ตอนนี้จะเป็นการ
สาธิต
การกินวาซาบิ
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
การร้องไห้โดยโดยใช้วาซาบิช่วย
อยากเป็นดาราอยากเป็นดารา โอ้โหเยอะขนาดนี้โอ้ย
เป็นกินเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
กินทั้งปีเนี่ยยังไม่หมดอ่ะ
ครับครับปกติปกติ
เป็นธรรมดาด้วยโชว์ครับ โอ้ย
โชว์น้องกิ่งนะ
กิ่งไหนครับ ผมนึกว่าแกงกะหรี่
อื้อหือ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับเขี่ยกินให้หมดเลยครับ
เฉยมากเฉย
ขออีกชิ้นได้ไหม
อ้าวอ้าว
ยอมไหมฮะทุกคนยอม
ยอมโชคดีอันนี้มันไม่เผ็ดกว่า
อะไรนะ
เจ้าเจ้านี้มันไม่เป็น
มันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดครับ
ขอตรงนี้เพิ่มครับ ใจไหมฮะ
ขอกินนิดนึงหน่อย
เอาไปแชร์กัน โอ้โหก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันไม่เผ็ดพี่
จริงเหรอ
โอ้ยไม่งั้นผมคงไปแล้วแหละครับ
เอางั้นขออีกรอบครับ
รอด
คุณไม่ยืมมือถือหน่อย
อันนี้เอาให้คนอื่นนะไม่กินแล้ว
อ่า อ้าวไหนบอกไม่เผ็ด
อืม
ไม่กินไม่ได้ เดาเลขอ่ะนี่ยังไม่ได้เปิด
อืม
ยังไม่ได้เปิดนะครับว่าเลขอะไรนะครับเลขอะไรครับ
เลขหนึ่ง
อีกแล้ว
ศูนย์
ศูนย์เลย
ศูนย์ด้วยได้ไหม สองอ่ะ
สาม ตามพี่ครับ
วนแค่นี้วะ
สอง
ก็มันก็หนึ่งไว้เมื่อกี้เลยเอาสอง
สอง
มันไม่เผ็ดไม่เผ็ดพี่
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เห็นด้วย
แต่แต่พี่ต้อง
ไม่เห็นด้วย
พี่ต้องเติมอันนี้หน่อยนะ
เติมด้วย สีหน้าของคนที่เพิ่งผ่าน
สมรภูมินะ
โศกนาฏกรรมมานะครับ
ไม่เผ็ดจริง
ไม่เผ็ด แต่หน้าวิดีโอนี่ไปแล้วฮะ โอ้โหหมดหมด ไม่ใช่ดิพี่อันนี้ดิพี่ อันนี้พี่
ฮะ
อันนี้พี่
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
ผมโคตรเนียนนะ
พี่นึกว่ารอบนี้ไอ้ห่า
ไม่มันมันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดใช่ไหม
อร่อยอร่อย
เออมันไม่เผ็ด
อร่อย
อ่า
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ
แต่ที่อร่อยนะหมดละ
รอบหน้าเราแบ่งครึ่งไหม
อืม